เอ้า บาลู นี่ของใครของใคร บาลูเอง เนี่ยไปเอามาให้แล้ว เอาคืนมาให้แล้ว ไงชอบไหม ของบาลูเองนั่นแหละ
บอลเจ็บเปล่า กอลัมระวังนะกอลัมที่ทำอ่ะไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่าแต่เล็กไล่ออกไปแล้วนี่เล็กไปสู้กับเมื่อวานสู้กับ แล้วก็โยนอย่างงี้ไกลๆ
สร้อยที่ผมไปเอาคืนให้บาลูนะเอามาคืนเขา เพราะว่ามันมีค่าสำหรับเขาผมไม่ยอมให้ไอ้โจรนะเอาไปง่ายๆหรอก
อย่างงี้ ส่องมาอย่างงี้ นี่ทักทายกันแบบพวกกูเจอคนป่าเนี่ยเป็นแบบ
อืม อืม
character พวกกูไง
อืม
เจอคนป่าคุณบาลูแต่สมมติเจอกันบาลูสวัสดี ฮู้อย่างเงี้ยไม่เหมือนใคร สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะวันนี้ผมอะไรก็เข้าป่ามาแต่เช้าทุกคนนะนี่ก็เพิ่งจะ8 โมงกว่า จะเข้ามาหาคนป่า
ยุงเยอะมากเลย
แล้วก็วันนี้เรามีของกลับมาคืนเขาคือ สร้อยของบารูซึ่งเป็นหัวช้างชนเผ่านะสร้อยเขาเรา เล็กผมไม่ได้ไปเมื่อวานใช่ป่ะเล็กไปยึดมาเมื่อวานใช่ป่ะ
ไปกับกิจแล้วก็น้องต้นไม้
เล็ก น้องกิจน้องต้นไม้ไปกัน3 คนนะ
ไปขอไปเอาคืนแล้วก็
ใช่
ต้องบอกว่าต้อง จำเป็นจริงๆต้องจัดการจริงๆมันสู้มันไม่ยอมเรา
จบไปจะคืนไป ซึ่งผมดูในคลิปนะเล็กก็มาบอกผมว่าพยายามทุกอย่างเพื่อแบบไม่อยากจะให้มีแบบ
ขอดีๆมันก็ไม่ให้
การเสียเลือดเสียเนื้อใช่ป่ะแต่
มันเข้าไล่ตีเลย
ทำแบบไม่มีทางเลือกจริงคนต้องทำแบบนี้ถึงจะสยบความคลั่งมันได้ถึงจะทำให้มันยอม
ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า
ใช่ครับผมเพราะว่าเท่าที่ดูคลิปมามันพยายามจะ ขัดขืนแล้วก็พยายามจะต่อสู้เพื่อไม่ให้โดนเราไปเอาสร้อยคืน
ต้องบอกว่า ผมก็ไม่ยอมให้มันเอาไปง่ายๆหรอก
ใช่เพราะว่าเป็นของที่แบบว่า
ของบาลูนับถือบาลูใส่เป็นแบบหัวหน้าเผ่าเลยนะ
ที่ต้องให้เพราะว่าอยากช่วยชีวิตลูกทุกคนลูกสำคัญกว่าทุกสิ่งแต่เราก็คิดว่าสิ่งนี้ก็สำคัญสำหรับเขาด้วย เลยก็เลยกระแปลออกมาจนได้ทุกคนนะและจัดการ ฌาปนกิจไอ้โจรป่าคนนั้นไปทุกคนนะโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะไปดูกันว่าบาลูจะรู้สึกไงเมื่อเจอสร้อยของตัวเองกลับมานะทุกคนนะไปให้พี่เดินทางไปบ้านบาลูกันทุกคน let's go ไปพี่ตอนนี้มาถึงหน้าบ้านคนป่าแล้ว อยู่ปะเอ้ยอยู่คนอยู่ นาง
นั่งจุดไฟอยู่
ลาซูไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
เด็กมึงเห็นเมื่อวานมึงไปนู่นก็ไม่เหรอไป จัดการกอลัมเหรอที่มันไปถ้ำอ่ะ
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างมีใครเจ็บตัวเปล่า
ไม่มีใครเจ็บตัวแต่กูได้แผลหน่อยนึง
ใช่ปะ เนี่ยปัญหาคือว่ากูกลัวมันกลับไปที่ถ้ำต่อมันหนีออกไปยัง
มันออกไปแล้วแต่ไม่รู้จะไปต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แล้วบาลูเห็นบาลูโดนทำร้ายด้วยเหรอระวังไปถ้ำอ่ะ
ใช่มันเข้าไปช่วยทัน
ทุกคนดีนะเล็กไปด้วยทุกคนไม่มารู้ก็แย่เพราะว่ากอลัมมันกำลังมันเยอะมากมันไม่ใช่ตัวแบบไม่ใช่คนปกติอ่ะเป็นพวกสัตว์ร้ายหนึ่งอย่างที่อยู่ในรูปร่างคนนะทุกคน ฮัลโหลบาลู บาลู เป็นไงบ้าง เจ็บอยู่เปล่าเจ็บตัวอยู่เปล่าเจ็บพงเจ็บกล้ามเนื้อไหม
เป็นไงบ้างเมื่อวาน ลูกกอลัมผมไปเจอทันนะทุกคนนะมันงั้นนี้
แย่นะกูว่า
แย่เหมือนกันแต่เขาไม่ยอมนะเขาสู้นะ
แล้วลาซูอะ
ลาซูไม่เจอลาซูมันน่าจะมานี่หรือเปล่า
ลาซูไม่มาหรอกบาลู ต้องเอาตะปูตอกเพราะไม้มันบานออกอะเวลามันโดนแดดมันก็บานออก เนี่ยมีตอกอีกฝั่งยังอยู่เลยเอาตะปูมาตอก
เฮ้ยถั่วขึ้นสวยมากเลย
ใช่ทุกคนถั่วบอกจะบอกว่าถั่วสวยมากพี่ มันขึ้นตามกิ่งไผ่เราปักไว้เจอไหมมันขึ้นตามไม่ได้ทุกคนนี่ตามแผนคิดไว้เป๊ะ
ไปเขาไปทำอะไรดี
ไปหาบาลูกันบาลูก่อไฟเรียบร้อยแล้ว
กินข้าวยังกินข้าวยัง
อย่าเพิ่งให้เขาเห็นนะอย่าเพิ่งให้เขาเห็นของนะ
ฮะ เอากินแล้วกินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
อะไรอะ แล้ว เฮ้ยนี่อาวุธที่เราสร้างให้เขาเนี่ยแล้วเสียมไปไหนเอากลับไปทำเหรอ
ไม่รู้ว่าไปใช้ที่ไหนอันนี้ไปไหน อ๋อถ้ำ ไปแล้วกลับนะ
นี่ฝนตกนี่นะทุกคนนี่ ฝนตกเมื่อคืนแน่เลยพี่ดิ
เนี่ยดินเปียกเลยใช่ไหม
เราหาผ้ามีผ้าเช็ดๆหน่อยได้ปะเพราะว่าเราจะให้มันไม่ให้ไม้มันเสียไว้ เช็ดๆไปให้เขาหน่อย บาลูที่หลังอ่ะถ้าเจอไม้เปียกก็เช็ดด้วยนะ นี่ตรงเนี้ยถ้าเปียกก็เช็ดหน่อยเนี้ยใช่ปะ เช็ดตรงเนี้ยเช็ดให้มันแห้งๆ บาลูลาซูไม่พาลาซูมันด้วยเหรอ
มีจะให้ ทำ
อะไรอ่ะ
คือทำ
อยู่ในถ้ำ แม่งเลยพวกกูไม่ไปเยี่ยมลุงผีเลยวะ ไม่รู้ตอนนี้แกเป็นไงบ้างเล็ก แกไปอยู่ที่เก่าแกตรงน้ำตกอ่ะไม่รู้แกจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่จะกลับมาบ้านกูเมื่อไหร่
แกปฏิบัติธรรมมั้ง
เคยเจอครั้งหนึ่งลุงเลี้ยงผีกับท่านฤาษีนั่งสมาธิด้วยกันอ่ะโคตรเป็นบุญตาเลย
ใช่
คือแบบดีใจมากที่เจอกันอ่ะ
ยากที่เจออย่างนี้นะ
แกทำสมาธิร่วมกันเหมือนจะมีแบบว่า ทำอะไรสักอย่างที่เรายังไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหล เมย์จะให้ นี่หัวบอลลูต้องชอบแน่เลย นี่ของใครของใคร มาดูเอง เนี่ยไปเอามาให้แล้ว เอาคืนมาให้แล้ว ไงชอบไหม ของบอลลูเองแหละ
นี่คือสิ่งที่เขาว่า
ไว้ใช้เหมือนเดิมหัวหน้าเผ่าเป็นหัวหน้าเผ่า
สิ่งที่มีค่าสำหรับเขานะทุกคนจะบอกว่า ถึงบางคนอาจจะมองว่ามีค่าแต่สำหรับเขาคือมันมีค่ามากๆนะ
นี่ก็
ไงบาลูชอบไหม
เราเป็นหัวหน้าเผ่าเหมือนเดิมแล้ว ถ้าไม่มีสร้อยเนี่ยก็เหมือนกับเขาไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจว่า
ชอบป่ะบาลู
เขาเป็นผู้นำ
นี่คน เลยก็กลับมาคืนมีความแบบว่ากลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
แล้วว่ามันมีแผลป่ะตอนรัวที่เจอโดนเขาจากทำร้าย
กูไปเจอกำลังจะมา จะสู้กันเลย
เจ็บป่ะวันเจ็บป่ะ กอลัมระวังนะกอลัมที่ทำอ่ะไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่าแต่เล็กไล่ออกไปแล้วนี่เล็กไปสู้กับเมื่อวานสู้กับกอลัมเหรอกอลัมฮู้ฮู้ฮู้เนี่ย ดีนะที่เล็กไปด้วยทุกคนไม่งั้นบารูคงจะแย่เหมือนกันอาจจะรับมือไม่ค่อยไหว อย่างว่า
ชิวนะก่อไฟกองหนึ่งแล้วก็ นั่งผิงไฟช่วงฝนตกช่วงหน้าหนาวนะ
คือ จะบอกว่าที่นี่ถือว่าปลอดภัยมากนะสำหรับคนป่าแล้วก็สำหรับเราด้วยที่เข้ามาที่เนี่ย มันดูทำให้เราว่ารู้สึกสบายใจถ้าไม่มีใครมารบกวนแล้วก็ไม่มีใครทำให้ต้องวุ่นวายต้องทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยมันสบายใจมากเลย
ใช่
บาลูกินข้าวหรือยัง กินข้าวเหรอ
จะมาถ้ำแล้ว
เดี๋ยวเราให้อาวุธบาลูไว้ดีกว่าเอ้ยอุปกรณ์ป้องกันตัวประทัด ให้บาลูไว้ป้องกันตัว
ใช่
บาลูเคยเจอแล้วแต่ว่าครั้งหนึ่งจะให้
เคยบอกไปแล้วรอบนึง
บาลูผมมีอะไรจะให้บาลูไว้ แต่ว่าบาลูอย่าไปเล่นเด็ดแบบว่าไม่ดีนะเพราะ
เอาไว้จุดไล่พวกกอลัมพวกสมิงนะ
เมื่อวานไม่มีใช่ป่ะถึงแบบ
ไม่มี
ทำให้ต้องแบบเสียกำลังสู้กัน
นี่เพิ่งจะได้มาใหม่เนี่ยเพิ่งซื้อมา
นี่ จำได้ป่ะนี่ ใช้ไงใช้ไง อ่ะลองดู
ลองนี้ครับลองใช้ดิ
ลองใช้ดูอ่ะ โยนไกลๆนะอ่ะติดกับไฟนี่ได้ ค่อยๆนะค่อยๆนะ กลัวเหรอไม่ต้องกลัว โยนจุดรบโยน เอ้า บาลู บาลู บาลูเล่นกูแล้วบาลูโยนไกล
นี่นี่ทานทุกคน
ทุกคนคือ
บาลูโยนตรงพื้นนี่เลย
เป็นความผิดพลาดครั้งหนึ่งที่ผมต้องบอกเขาว่าโยนดูข้างหน้าด้วย
<laughs> นี่เลย โดนกิ่งไม้ทุกคนกระเด็นกลับมา
ไม่จริง
เกือบไปแล้ว
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เกือบไปแล้ว
บาลูถ้าเมื่อกี้ถ้าเราหนีไม่ทันนะเราโดนร่างกายได้จะทำให้ดูไหมอย่างนี้อย่างนี้บาลูนี่บาลู
โยนไกลๆ
แล้วก็โยนอย่างนี้ไกลๆ โอเค อย่างนี้นะ นู่นไม่ใช่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยเข้าตาปุ้มตุ่มบอดโอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นโอเคป่ะ เอาเก็บไว้ เก็บไว้ไล่ เดี๋ยวดีนะอย่าให้หายนะ อย่าให้เปียกน้ำอย่าให้นู่นอย่าให้เปียกน้ำนะ ไว้ วางไว้วางไว้ในถุงก็ได้วาง อย่าให้เปียกน้ำโอเคเปล่าข้าวสารนี่กินได้เป็นเล็ก ได้อยู่ไม่เปียกน้ำ
น้อยอยู่ยังไม่เปียกเพราะว่าเราทำหลังคาให้ใหม่แล้ว
โอ้โหจะบอกว่าอากาศดีมากอ่ะ ก็คือผม
ทุกคนชุ่มชื้นมากฝนตกจะแบบทำให้อากาศแบบเย็นสบายมากเลยดินก็เย็นไปหมดเลย
ตอนนี้พวก
แต่ยุงอะเยอะแต่จุดไฟก็ไม่มีแล้วยุงก็หายหมด
ข้าวโพด ที่สวยมากบอกเลย ข้าวโพดกับฟักทองที่สวยจริงนะ
นี่ดูข้าวโพด
แต่ว่าเราไม่อยากจะใช้พวกสารเคมีคือยาฆ่าแมลงไม่อยากใช้เลยเพราะว่า อยากให้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ผักบุ้งยังไม่ขึ้นนะ
นี่เราผักบุ้งขึ้นทุกคนนะผักบุ้ง
ดู แมลงมันกินใบเนี่ยโอ้โหเสียดายมากเลย ขึ้นยัง
ยังนู่นประมาณ 3-4 วันอาทิตย์ขึ้น เพิ่งจะปลูกไปเอง นี่ป่ะเนี่ย
งอกกันนี่ทุกคนแต่ว่าต้นมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
งอกอะ เริ่มงอกอะเดี๋ยวเราดู นี่เห็นไหมใต้ดินเนี่ย งอกอะ พรุ่งนี้ก็เริ่มออกมาแล้ว
อีกวันสองวัน แต่โอเคนะถือว่าเราสามารถทำให้เขาได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ฟักทองนี่ ฟักทอง ข้าวโพด ว้าว
พี่ๆครับเราดูไปเรื่อยๆทุกคนเราได้กินผลผลิต
ของหวานเนี่ยข้าวฟักทอง
พร้อมกันเลย
แล้วก็ของต้มเป็นข้าวโพด
มาดู กวาดบ้านหรือยัง ยังไม่กวาดหรอมาถึงนานยังไง เพิ่งมาถึงไม่นานหรอ นี่อันนี้ใช้ได้จริงป่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ บาลูกำลัง กวาดบ้านแล้วก็ใหญ่ก็ช่วยกันถอนหญ้าทุกคนนะ วันนี้เรามาเยี่ยมบาลูแล้วก็ ดูสุขภาพร่างกายความเป็นอยู่ของเขาเป็นไงบ้าง
บาลู
เขาทานข้าวเรียบร้อยนะทุกคนนะ
ถ้าจะสู้ก่อนแล้วมาสู้ได้เนี่ย นี่โยนมาเนี่ย เนี่ยโยนเนี่ยจอเนี่ยกอลัมใช่ไหม เนี่ย เนี่ย โอเคป่ะได้สู้ได้ บาลู ทำไมไม่ย้ายมาอยู่นี่เลย ไม่ย้ายมาแบบลาซู ของที่ทำเยอะเหรอ
เฝ้าสมบัติไงแล้วกอลัมมันกำลังจะขึ้นไปฮุบด้วยเนี่ย เขาเลยแบบต้องขัดขวาง
งานยากทีนี้เราก็เป็นห่วงไงไม่อยากให้เขาอยู่นู่นแบบว่าตามลำพังของพ่อลูกไงแต่ก็มีพวกเขาอยู่ที่นู่นไม่กี่คนเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะมีอยู่เนาะมารู้มีคนอื่นแบบที่อยู่ที่ทำ ที่ไม่ใช่สองพ่อลูกอ่ะ
ผมบอกอย่าว่ายายถ้าเป็นเงี้ยมันอันตรายนะ มันแบบ
ถ้าเรา
เสี่ยงอะเวลาแบบ คนป่าไม่อยู่ถ้ำแล้วกอลัมมันจะขึ้นไปข้างบนอะ
ใช่ไงถ้านี่กูเป็นห่วงใช่ป่ะถ้าเขามาอยู่เนี่ยแล้วใครดูลาซูอะใช่ป่ะ ลาซูก็อยู่กับเพื่อนก็จริงแต่ว่าอยู่กับเด็กมันอันตราย เอาไงดีอะ อยากให้เขามาอยู่นี่มากเลย
เขาทิ้งถ้ำไม่ได้ไง ถ้ำก็มีความหมายถ้ำคือเราที่อยู่มาตั้งแต่แบบ
จะบอกว่าในถ้ำมี
ยุคดึกดำบรรพ์แล้วอะ
เราไปเราเจอแค่ลาซูมาลูที่เคยเจอบ่อยๆแล้วก็พวกซาดานะแล้วก็คนอื่นเขาไม่ค่อยออกมาเลยวะเราไปมีทางอื่นที่ออกได้อีกวะ
ไม่รู้อาจจะมีนะ
มาลู ที่ถ้ำมีใครอีกปะ มีเหรอ มีเยอะปะ หลายคนเลย หลายคนเลยเราไม่เคยไป
เราจะเข้าไม่ทั่วถึงก็ได้
เพราะถ้ามันใหญ่มากนะข้างในเราไม่เคย
มึงเคยไปแบบว่ามึงเคยเข้าไปประตูมิติที่เขาเคยเห็นไหมเหรอให้เห็น
ใช่ อยู่กับหลายคนแล้วอยู่กับเป็นครอบครัวใหญ่อะแต่ว่าก็ไม่รู้หลังจากที่ ไม่ได้ไปนานที่มาสร้างบ้านให้กับบารูเนี่ยจะมีคนอื่นยังอยู่หรือเปล่าหรือว่า มีใครเสียแล้วบ้างไงตรงนั้นมีผู้สูงอายุนะมีคนแก่ๆข้างในหลายคนเลย
อืม
คนป่าที่กำบันอะแก่ๆอะ บารู
ทุกคนเราจะมา ช่วยบาลู ของยากกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่เอาสร้อย ที่ผมไปเอาคืนให้บาลูนะเอามาคืนเขา
อืม
เพราะว่ามันมีค่าสำหรับเขาผมไม่ยอมให้ไอ้โจรนะเอาไปง่ายๆหรอก
เนี่ยไม่ขายนะโชคดีอยู่
มันก็ว่ามันเห็นว่ามันมีค่าไงมันก็แบบเก็บไว้ในตัวก่อน แต่ก็มีค่าสำหรับบาลูจริงๆนะ
มัน ถ้าเราไปไม่ทันนะว่ามึงไปไม่ทันเนี่ยกูว่ามันก็ไปขายกินเหล้ามัน ต้นกล้วยนี่แม่งขึ้นดีเหมือนกันนะ1 2นี่มันแตกใหม่ เมื่อกี้ก็ตกใจมากโยนทีตกข้างข้างกับบาลูนะโอ้โหใจหายแวบเลย เดี๋ยวบาลูก็วิ่งทัน
โหเย็นสบายมากเลยพี่อากาศ สดชื่น ตอนเข้ามาแรกๆก็ยุงเยอะนะแต่พอ
บาลูก่อไฟไว้หายมาเลย
สักพักแหละ ไฟขึ้นไฟลุกอย่างเงี้ยยุงหายหมดเลย
เนี่ยเล็กถือว่าพี่ๆที่โซเข้าใบมาใช้ได้ผลมากนะ
เราลองไปอีกชั้นหนึ่งทุกคนผ้าใบลองทับไป2ชั้นเลยก็คือน้ำไม่ซึมเข้าเลย
ไม่มีน้ำซึมเลย แล้วยังมีน้ำซึมๆทำให้พื้นเปียกนี้พื้นแห้งกริบ นอนสบาย มาลู กลับถ้ำปิดตอนไหนอะ อยากไปถ้ำมาเขาอะไปดูว่า จะเป็นไงบ้างตอนนี้ วันไปมาเป็นไงบ้างถ้าเปลี่ยนไปเยอะป่ะที่มึงไปกันอะ
รกขึ้นทางเดินรกขึ้นมากพี่ ทางไปถ้ำรกสุดๆเลย
มึงว่ากอลัมมันมีกี่ตัววะเลย
มีแค่ตัวเดียวเหรอมั้ง
เห็นพ่อน้องเบสบอกมีพ่อกอลัมเหรอ
มันก็จะมีมันจะมีแล้วพวกพ่อพวกตายายมันนะ
เป็นครอบครัวนะ
อืม
เป็นคนป่าก็เป็นครอบครัวเหมือนกัน จะบอกว่ากอลัมนี่มันเกิดจากไอ้พวกโดนสาปแช่งมันตัวประหลาดปะวะ
น่าจะพวกเนี้ยมันแบบ
พวกขโมยอะ
พวกเจ้าเล่ห์เงี้ยพวกขี้โกงเงี้ย
คิดว่า มันโดนมันเกิดจากการคดโกงคนอื่นแล้วขโมยของคนอื่นโดนสาปแช่งแล้วทำให้ต้องเป็นตัวประหลาดนี้นะ
อืม
เหมือนพวกตัวประหลาดตาโบดพวกกูเจอ แล้วป่านเนี้ยไม่รู้ไปอยู่ไหนละเพราะว่ามันแค้นพวกกูมากนะเว้ย ฝนพวกกูยังไม่มีเวลากลับไปนี่ก็ฝนตกเนี่ย พายุเข้าเนี่ยกลับไม่ได้เนี่ย
พวกผมเนี่ยอยากจะไปช่วยตัวประหลาดนะครับแล้วก็
อืม
ช่วยเหลือพ่อเลี้ยงในต้นไม้ด้วยแต่ว่าช่วงเนี้ย
หาปลา
ฝนตกลมแรงพายุเข้าอ่ะในการเดินทางไปอ่ะมันลำบากมากๆคือมันเสี่ยงมากถ้า
ไป ป่า
เราไป เราช่วยเขาไม่ได้แล้วไม่ว่าชีวิตเราก็อาจจะกลับมาไม่รอดจากป่าชายแดน
ใช่เสี่ยงต่างหาก มาดู ส่วนปลาดิ
หมู่บ้านลึกลับทุกคนนะที่เราจะไปกันเนี่ย
เป็นเหมือนเมืองลับแลอะ
ใช่ก็คือเข้าไปคือเงียบสงบไม่รู้ไม่เห็นใครเลยพอเห็นปุ๊บกลับมาดูอีกทีก็ไม่อยู่แล้วคนที่เราเจอ
บาลู
มันหมู่บ้านอาถรรพ์อะ
จำน้องได้ปะ ซาไกซาไกจำได้ปะซาไก
ไปส่งสกายแล้วบาลูสกาย
กลับบ้านแล้ว
คนป่าโดดเดี่ยวเราไปส่งไปแล้วเพราะว่าเขาอยู่กับเราไม่ได้เขาไม่มีความสุข
กลับบ้าน มันไม่ใช่ตัวเองอ่ะมันทำให้ตัวเองกดดัน นี่อาวุธ สำหรับให้บาลูราซูชนะครับ
นี่ก็ เราเอา สร้อยมา คืนเขาเรียบร้อยทุกคนนะก็
ดีจ้าบาลู
ให้เขาได้กลับมาใช้สร้อยของเขาเหมือนเดิม เขาเสียดายนะแต่จะทำไงได้ในเมื่อเขาต้องการให้
แลกกับลูกอะ
ชีวิตลูกเขาอยู่ต่อถ้าเขาไม่ให้สร้อยไปลูกเขาอาจจะ เสี่ยงมากๆเลย
ใช่ไม่รู้มัน
ในการโดนทำร้าย
ไอ้โจรป่ามันขู่หรือว่าเอาจริงอะแต่ว่าบาลูก็ไม่อยากจะเสี่ยงแบบว่าเอาชีวิตลูกตัวเองไปเสี่ยง
อะไรก็ยอมมาขอให้ลูกเขาปลอดภัยอ่ะ
ใช่นี่อะไรบาลู
ใช่
อะไรวะ มันอะไรวะ โป๊ะขึ้นมาเลย
นี่ป่ะพวกนี้ป่ะ ลูกไผ่เหรอ
อบอุ่นจังวะ
เฮ้ยฝนตกอีกแล้วทุกคนฝนตกแล้วใช่ไหม
ฟ้าครึ้มทั้งวันพรุ่งนี้พายุเข้าไหมฝนตกทั้งวันเลย
ดูบรรยากาศโดยรวมทุกคนนะ
จุกลูจุกลู
แปลงผัก มารู้ได้หาปลาป่ะปลาขึ้นป่ะ
หาปลาที่บาลู มาทำให้บาลู
ดูปลาดิ ไปดูปลาขึ้นหรือเปล่า อะไรนะ อ๋อตัวเล็ก อ๋อปลาตัวเล็ก
แล้วแต่น้ำใสกว่าเดิมด้วยมองเห็นง่ายกว่าเดิมอีก
เฮ้ยปลาวิ่งเต็มเลย เป็นน้ำตกแล้วก็เป็น กระต๊อบที่พักกันส่วนที่ติดกันเลย พี่พีซีบอกว่าให้ผมเอาผ้ามาขึงด้านข้างนี้ ผมคิดว่าเปิดเป็นวิวดีกว่านะแบบให้เห็นริมน้ำให้เห็นแบบ ห้วยอย่างเงี้ยมันดูเป็นธรรมชาติกว่านะ
แล้วแต่ของไอ้ทูที่เอามาให้บาลูบาลูเก็บไปแล้วเหรอ
เออดิ อากาศดีมากเลย
นี่รังต่อไปไอ้
เออใช่
นู่นนะทุกคน
ไหน
รังต่อ
ไม่ใช่ทางนี้ใช่
ไหน
นั่นมีหลังนึง
เออนู่นไงรังนึงนะ นู่นรังต่อเห็นไหม รังต่อของแท้ โอ้ยปลาเยอะมากเลย
นี่ดูตัวเบลอเลย
แทงโดนปะ
แล้วเป็ดมันดกมากเป็ดมันดูนะเป็ดอะ
ไปแล้ว เห็นปลาวิ่งทุกคนปลาวิ่งเยอะมากเลย ปลาว่ายไม่ใช่ปลาวิ่งโอ้ถือหมด บาลูดูแทงไม่เป็นเลยเห็นปะ ไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะ
มันนิ่งจัดเลยอะ
โอ้ถือหมดแล้ว ทำไมผมไม่ได้ปลาไม่ใช่ มีเหยื่อเหรอ โอเคครับผมเดี๋ยว ผมก็อยากจะเดินทางกลับกันไปทำงานเราต่อนะคนนะเราเข้ามาเยี่ยมบาลูเฉย ก็ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการบาลูให้ดูเรื่อยๆทุกคนนะทั้งบาลูทั้งลาซูนะ บาลูเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมมาหาใหม่มาเยี่ยมใหม่
กันแล้ว
รอบหน้า เดี๋ยวผมจะ กลับไปทำงานก่อนแล้วก็วันนี้ผมเอาสร้อยมาให้มาดูแล้วเก็บรักษาดีๆ
นี่นะฮู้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 หัวหน้าฮู้ ฮู้ ฮู้อย่างงี้เฮ้ยพวกกูทำสัญลักษณ์กับเขาดีวะ
อืม
สัญลักษณ์มือเราเจอกันอะทักทายกันอะ
ยังไง
กูตั้งขึ้นมาเองดีวะ อย่างงี้มาบอลู ฮู้เอาศอกมา ฮู้อย่างงี้เออ ศอกมาศอกมาอย่างงี้ฮู้นี่ทักทายกันแบบพวกกูเจอคนป่าเงี้ยเป็นแบบ
อืม อืม
character พวกกูไง
อืม
เจอคนป่าคนบาลูแต่สมมติเจอกันบาลูสวัสดี ฮู้เอออย่างเงี้ยไม่เหมือนใครตรงนี้มันเชยใช่ป่ะตรงนี้มันเชย
อืม
นี่บาลู ฮู้เออแบบให้รู้ว่าเราแบบเจอกันนะอย่างเงี้ยทักทายกัน
อืมอืม
เออบาลูโอเคเปล่า เออบาลูซ้ายขวาแล้วฮู้ เอออย่างเงี้ยโอเคไหมเอาศอกชนกันฮู้บาลูฮู้อย่างเงี้ย โอเคหนึ่งสองสามบาลู ฮู้เออเนี่ยทักทายกันนะทุกคนนะเป็น character ของเราเองทุกคนที่สร้างขึ้นมาเองนะเดี๋ยวกลับแล้วบาลู
โอเค ไป เดินทางกลับก่อน
เดี๋ยวมาเที่ยวหาใหม่นะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีสวัสดีกล้องสวัสดีกล้องหน่อย หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมบ๊ายบาย มาเที่ยวหาบรรลุใหม่นะทุกคน